ฝูงใหญ่ทุกคนดูดิ ต้นไม้อยู่ตรงกลางทุกคนดูดิ เพียบเลยว่าทุกคนดูดิ มันเห็ดปวกทุกคน มันคือเห็ดอะไรทุกคนดูดิดูดิทุกว้าวอลังการงานสร้างเลยทุกคน สวยมากทุกคน เจอมาเจอก่อน ทุกคน ดีนะมาเจอก่อนเนาะ เนี่ย คนดูดิถ้ามันบานนี้โอ้ยงานเข้าเลยนะ อ๋อ มันดินฝนไม่ตกขึ้นทุกคน ปอด โอ้เพื่อนๆดูดิ สวยงามมากทุกคน อลังการทุกคน สวัสดีครับผม เช้านี้ก็เช้าวันใหม่นะครับวันนี้ผมเองก็จะพาเพื่อนๆเข้าป่านะครับ นะครับเข้าป่าดิบชื้นนะครับ ชมเห็ดแฟนตาซีนะครับซึ่งเราผมเองก็มาคนเดียวเช่นเคยนะครับป่านี่มันป่าที่ใหญ่มากทุกคน ข้างล่างเป็นป่าที่ใหญ่นะป่าทึบซึ่งป่านี้ผมตื่นเต้นมากนะครับในครั้งแรกที่ผมจะเข้าป่านี้แล้วนะครับ เราไม่เคยเข้ามานะครับเลยป่านี้เราไม่เคยเข้ามาเลยวันนี้ละเป็นคลิปที่ผมตื่นเต้น ตรงไหนที่เราไม่เคยได้ไปเราจะตื่นเต้นไม่รู้เราจะไปเจออะไรข้างหน้านะครับเราเรายังไม่รู้ว่าจะเจอเห็ดไหมหรือเราจะเจออะไรอีกเราก็ยังไม่รู้เราเราต้องไปลุ้นด้วยกันทุกคนว่าเราเจออะไรที่มันตื่นเต้นไหมทุกคนเนาะเราไปชมกันทุกคนว่าเจออะไรบ้าง โอ้เจอว่า เจอไหมเนาะนี่จะมีให้ชมเพื่อนๆ เอฟ ซี อยู่ไหมเนาะ หาจะไงเนาะ จะ จะเจอไหมทุกคนเนาะเพื่อเราเปลี่ยนทิศไหม เฮ้ยทุกคนเจอแล้วเพื่อนๆว้าเจอเห็ดอีกแล้วทุกคน สวยงามที่นี่มีเห็ดแปลกๆสีขาวทุกคนช่วงนี้อันนี้ก็ช่วงปลายปลายฝนแล้วทุกคน เดี๋ยวคนดูนะทุกคนดูนะ เพื่อนดูทุกคนดู สวยงามครับทุกคนเห็ดเนี้ย เขาลูกนี้มีเห็ดแปลกๆกว่าเขาลูกอื่นทุกคนเห็ดนี้เนี่ย แปลกกว่าเขาลูกอื่นนะลูกอื่นมันจะหนาๆอันนี้มันจะบางๆนะเดี๋ยวทุกคนจะถอนให้ขออนุญาตทุกคนขออนุญาตนะครับ เนี่ยมันจะบางๆช่วงนี้มันปลายฝนหรือเปล่าทุกคน มันปลายฝนแล้วเห็ดแบบนี้จะขึ้นตอนนั้นมันจะเป็นเห็ดคล้ายๆเขาเรียกเห็ดผึ้งเนาะอันนี้มันจะผิวตัวนี้มันจะบางทุกคนเนี่ย แต่เห็ดผึ้งมันมันจะหนาๆนวลๆมันเหมือนรังผึ้งเนาะตรงเนี้ย ขึ้นสวยงามทุกคนตามท้องเรื่องอยู่แล้วเรามานี่ทุกคน เรามาเพราะเราได้ภาพเนาะเราไม่ได้เอาเห็ดทุกคนเรามาให้ทุกคนมาชมเห็ดเนาะ มานที่เราได้ภาพแล้วก็ดีใจที่ได้ภาพกลับไปทุกคน ซ้ายมือผมก็มีทุกคนสวยงามมากเลยซ้ายมือผมนะครับซ้ายมือผมนะครับ สวยงามครับเพื่อนๆ มานครับคู่กันเลยกับดอกนู้นครับมาเอาคู่กันเลยครับ บนดอยนี้ไม่ได้น่าจะเป็นเห็ดสีขาวล้วนๆเห็ดละโงกดอยนี้ไม่มีขึ้นครับ ผมไม่ทราบว่าช่วงนี้มันหมดฤดูหรือเปล่าเห็ดละโงกหรือเปล่าเพื่อนๆ เห็ดขาวๆนี่น่าจะเยอะดูแล้วจากผมขึ้นมาเจอเห็ดสีขาวก่อนอันดับแรกนะครับ นั่นดอกขึ้นคู่กันนะครับ ฝั่งขวาผมผมตอนนี้ผมมองเห็นอีกอันหนึ่งอยู่ขวามือผมนะครับมีอันหนึ่งแบบนี้เลยขวามือใกล้ๆกันเลยนะครับเนี่ย โอ้สวยงามมากทุกคนคล้ายๆกันเห็ดตัวเดียวกันนะครับ เนี่ย นี่เราอยู่บนยอดดอยแล้วเพื่อนๆอากาศชื้นมากนะครับระวังเราต้องระวังทากด้วยนะครับ วันนี้ก็พามาชมเห็ดอีกเช่นเคยนะครับแปลกๆสีสันแปลกตามาก จะเป็นประมาณนี้ดอยนี้มีแต่สีขาวเพื่อนๆเนี่ย มีแต่สีเหมือนกันหมดเลย นะครับดูดิดูมีน้ำอยู่ด้วยทุกคน อ๋อเพิ่งเห็ดอะไรทุกคนเนี่ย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  เห็ดแปลกนะบนดอยนี้ทุกคนเห็ดเห็ดสีแบบนี้ไม่มีเลยนะ เห็ดสีแดงๆเนี่ยมันมีไม่มีเลยแต่มีแต่เห็ดแบบขาวๆนี่ เป็นอะไรที่แปลกมากเพื่อนๆดูนะ อาจจะเป็นกระรอกกระแตหรือเปล่าคนมากินเนี่ย นี่ครับ มันผุแล้วมาลอยกินทุกคน เห็ดที่นี่แบบนี้จะขึ้นเยอะทุกคนน่าน่าจะทยอยขึ้นนะ เมื่อกี้ผมไม่เห็นทุกคนมันเหยียบอยู่ใต้ใบไม้เนี่ย มันมีตัวเล็กๆกำลังจะขึ้นทุกคนเนี่ยตรงนี้นะ ทุกคนได้ดูนะทุกคน นี่ครับมันเล็กๆมันกำลังจะขึ้นครับเนี่ย อันนี้นะครับมันกำลังจะขึ้นนี่ไงนี่ไง อันนี้มันอยู่ใต้ใบไม้ผมเหยียบขึ้นติดติดกันเพื่อนๆข้างบนเนี่ยนะ เห็นไหมอันใหญ่ๆนั่นไล่ไปเลยเป็นแถวไปเลยโน่นนู่นเลยทุกคน ฝั่งที่ผมนั่งยืนอยู่นั่งอยู่เนี่ยมันมีเห็ดขึ้นเยอะทุกคน เพราะว่ามันผมเห็นเห็ดข้างหลังผมนี่ก็มี มีแบบว่า สัตว์สัตว์ป่ามากินทุกคนข้างหลังเห็ดแบบเพศนี้สัตว์ป่ามากินเยอะเลยนะผมเห็นเนี่ยแต่ข้างหลังข้างหลังผมก็มี คือสัตว์ป่ามากินก่อนหน้าผมมาทุกคนเช้านี้เอง นะครับเห็ดแบบนี้นะครับแปลกมากครับทุกคน คลาสสิกมากแล้วขึ้นข้างต้นไม้เก่า
โอเคครับเพื่อนๆสวยงามมากครับ
สวยงาม คลาสสิกมากแล้วขึ้นข้างต้นไม้เก่านะครับ สวยงาม ตอนนี้ผมก็อยู่บนยอดยอดเขาทุกคน คือยอดดอยสูงเลยแหละอยู่บนยอดเราให้เดินไปเข้าป่าไปเรื่อยๆเดินไปตามป่าไปเรื่อยตามสันเขานะครับ คือบนยอดเขาเลยนะตอนนี้ผมอยู่ยอดเขานะครับมาเดินไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เขาตรงนี้ไม่มีเห็ดแดงๆเลยเพื่อนๆเห็ดแดงๆไม่มีเลยนะ มีเห็ดขาวๆอ่ะทุกคนแบบสีขาวๆนะบางแบบผิว ไอตัวแต่มันจะบางๆโอ้ทุกคนเจอแล้วทุกคนเจออีกแล้วเนี่ย นี่ แปลนะเขาลูกนี้ที่เรามาเนี่ยมันก็มีเจตสีแบบนี้นะครับดูดูขวามือผมฝั่งนี้นะครับถามว่ามีเยอะมันก็มีเรื่อยๆทุกคนอาจจะหมดฤดูหรือเปล่าเพื่อนๆเราก็ไม่ได้เก่งเรื่องเรื่องทางเห็ดเนาะ วันนี้ผมพามาเดินป่านะเข้าป่าดิบชื้นอันนี้คือชื้นนะทุกคนที่นี่ก็ทากต้องอะไรต้องระวังด้วยทุกคน มันจะขึ้นทุกคนเนี่ย สวยงามเพื่อนๆ ไม่รู้อะไรมากินทุกคนเห็ดมันอยู่นี่ นั่นเป็นกระรอกกระแตมากิน เขามาวางบนบนขอนไม้ทุกคน คือสัตว์ป่านั่นแหละนั่นเป็นกระรอกทุกคนธรรมชาติ ของสัตว์ป่าทุกคนต้องหากินเลี้ยงชีพ โอเคเพื่อนๆตอนนี้เราก็เข้าเข้าป่าลึกมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกคน ตอนนี้เราอยู่บนสันเขาเช่นเดิมนะครับ วันนี้ผมเองก็คอนเทนต์ในวันนี้ผมก็พา พาเข้า เข้าพาเข้าป่าดิบชื้นนะครับนะครับ ก็คืออย่างที่กล่าวทุกคนผมไม่ได้มาให้ความรู้แต่ผมพาเพื่อนๆมาชมเห็ด มาดูเห็ดในป่านี้มีเห็ดอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นผมก็ไม่ได้เก่งเห็ดเพราะเราไม่ได้สนใจเรื่องเห็ดทุกคนหมายถึงว่าเราเราไม่ได้สนใจเราไม่ได้กินนะครับ โอเคนะโอ้ทุกคนเจอเลยทุกคน ข้างๆผมเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปดูกันทุกคน เดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน สวยงามครับทุกคนอันนี้ อันนี้ขายาวทุกคน แปลกมากเลยอันนี้ อันนี้แปลกทุกคนเห็นอันนี้แปลกมากเลย มันสวยงามทุกคนธรรมชาติรังสรรค์ โอเคครับเพื่อนตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆเนาะเป็นเป็นดอยที่สามแล้วทุกคน ดอยแรกดอยแรกเราจะเจอเห็ดที่แปลกนะทุกคนแปลกหมายถึงว่าเราจะเห็นเห็ดสีขาวไว้ไหมสีขาว ดอยที่สองเราจะไม่เห็ดเห็ดที่เป็นขายาวๆสีส้มๆนะครับ สองนะครับดอยที่สองเนาะ แล้วมาดอยที่สามนี่จะมาดอยที่สี่ทุกคนดอยที่สี่ดอยที่สี่เนี่ยเราเราก็จะตื่นเต้นเช่นเคยทุกคนมันมันแปลกไปเรื่อยๆผมตอนนี้ผมเห็น เราเคยผมมองเห็นเห็ดแล้วนะครับเห็ดตัวนี้มันเป็นสีส้ม มันจะไม่เหมือนที่หนึ่งและที่สองและที่สามนะครับมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ดูแปลกๆเห็ดดอยนี้ก็แปลกลงไปเลยก็มีสีสันที่แตกต่างกันไปโอเคทุกคนเนาะเราไปชมกันเลยเนาะ เหมือนผมเหมือนผมจะเจอเห็ดละโงกทุกคน เห็ดละโงกหรือเปล่าทุกคน เห็ดละโงกโอ้ใช่ทุกคนใช่แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่านำมากินแล้วเพื่อน ไอ้กระรอกกระแตมากินแล้วทุกคนเละเลยเละตุ้มเป๊ะเลย กินแล้วถูกกระรอกมากินแล้วทุกคน ตอนนี้ผมก็มาเดินมาเรื่อยๆทุกคนจะเข้าดอย จะเข้าดอยที่สี่แล้วทุกคนหมายถึงว่าผมจะเดินจะเข้าดอยที่สี่นะภูเขาที่สี่ลูกที่สี่แล้วฉะนั้นเห็ดที่เราเจอเนี่ยก็แปลกไปเรื่อยๆทุกคนแปลกไปเรื่อยๆมันก็ตื่นเต้นผมผมตื่นเต้นมากตอนนี้นะผมรู้สึกว่าเออการเข้าป่าเนี่ยเราเราเข้าไปแล้วเราเห็นอะไรที่แปลกตามันก็มีความสุขไปอย่างหนึ่ง การที่เราบางคนไปแล้วหมานหมายถึงว่าได้เห็ดกลับบ้านเนาะได้ไปทานทำกับข้าวเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแต่ผมเข้ามาในครั้งนี้เข้าเพื่อมาทำคลิป เพื่อได้ภาพผมผมก็มีความสุขแล้วแล้วแล้วครับและผมก็มันจะมันจะเป็นต้องเก็บสิ่งนี้ออกไป สิ่งที่ผมได้ก็คือได้ภาพสวยๆงามออกไปให้ให้ทุกคนได้ชมนะครับ ทิ้งความสวยงามไว้ที่นี่นะครับผมเนาะตอนนี้เราก็เดินไปเรื่อยทุกคนเนาะที่เรา ไปเรื่อยทุกคนแต่ผมรู้สึกว่าผมจะมองเห็นข้างหน้าผมนะครับ เห็ดละโงกนะครับว้าวเจอเห็ดละโงกทุกคนแปลนะดอยนี่เป็นดอยที่สี่เราเจอเห็ดละโงกทุกคน เอ่อในความคิดส่วนตัวนะเพื่อนๆ ถ้าเป็นเดือนมิถุนา เดือนมิถุนากรกฎาคมเพื่อนๆมันน่าจะเห็นละโงกน่าจะขึ้นเยอะดอยนี้เพราะว่าผมไม่เคยเข้านะก่อนหน้านี้ผมก็ไม่เคยได้ทำคลิปนะครับ พอผมทำคลิปคลิปหนึ่งขึ้นมาแล้วก็มีคนติดตามหน่อยตอนนั้นไม่มีคนติดตามผมเลยทุกคนไม่มีเลย พอผมทำคลิปเกี่ยวกับเห็ดมีคนเข้ามาติดตามเยอะนะผมอยากทำคลิปเกี่ยวกับแบบนี้บ้างทุกคน ซึ่งสไตล์ผมมันไม่ใช่ในในแนวนี้เท่าไหร่นะผมว่าแนวเนี่ยแบบคลาสสิกคลาสสิกเป็นล็อกนิดๆนะครับไม่ใช่ลูกทุ่งลูกทุ่งครับโอเคนะ ตอนนี้ผมเองก็เดินลงลงจากสันเขาลงมาว่า ว่าในกลางกลางลงมานิดนึงมาถึงมาถึงกลางเขาแต่ว่ามันจะรู้ว่าเห็ดมันขึ้นไหม นอกจากบนสันเขาเนี่ยเห็ดประเภทนั้นขึ้นแล้วลงมานิดนึงมันจะมีเห็ดประเภทไหนขึ้นนะครับ แล้วก็เดินมาสักพักหนึ่งนะครับ เรามาลุ้นด้วยกันทุกคนว่ามันมันมีเห็ดประเภทไหนขึ้นบ้างลองเดินจากสันเขาลงมาเนาะ ตอนนี้เราเจอแบบแบบทุกคนมันเห็ดอะไรไม่รู้ทุกคนออกเหลืองๆสวยไหมทุกคนเดี๋ยวไปชมกันทุกคน อันนี้สีเหลืองนวลทุกคนสีเหลืองอ่อนๆนะทุกคน อันนี้สีเหลืองอ่อนๆนะครับ เห็ดประเภทนี้บนยอดดอยจะไม่ขึ้นนะครับเนี่ย ดอกใหญ่มากทุกคนสีเหลือง ขออนุญาตขออนุญาตถอนนะครับขออนุญาตนะครับ ปาดทุกคนสวยงามมากเลย อันนี้ดอกนี้ใหญ่มากครับ โอเคทุกคนให้อยู่นี่แหละ โอ้หักเพื่อนๆนี่ครับอันนี้มีมีดอกเพื่อนๆครับนี่ครับดอกหนึ่งครับ นี่ครับ เมื่อกี้มันอยู่ใกล้ๆอันนี้มันอยู่ใกล้ๆกันดอกนี้นะครับ สวยงามเพื่อนๆ เราจะไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ เพราะอยากให้เพื่อนๆได้ชม ชมอะไรที่มันหลากหลายเราพยายามไปลูกภูเขาที่ห้านะครับดอยลูกที่ห้าเลยนะครับ นี่ครับเจอเห็ดอะไรไม่รู้นะอันนี้น่าเป็นเห็ดละโงกนะชัวร์แล้วทุกคนนี่เห็ดละโงกเนาะ อันนี้เห็ดละโงกขาวทุกคน อันนี้จะเข้าดอยที่ห้าทุกคนเนาะ อันนี้เห็ดละโงกขาวเนาะใช่ชัวร์ทุกคนนี่ นี่ถ้าเป็นเดือนพฤษภาที่นี่เยอะมิถุนากรกฎาเยอะมากเห็ดประเภทนี้นะครับมันไม่มีใครเก็บนะครับเห็ดประเภทนี้ นี่ครับ อันนี้แก่แล้วทุกคนแก่แล้วนะครับ คือมันจะมันจะเปื่อยแล้วเนาะ เดี๋ยวสปอร์มันจะเกิดขึ้นที่นี่อีกทุกคน มาอีกเช่นเคยเพื่อนๆมาเห็ดละโงกนะครับนี่เห็ดละโงกเนาะ ว้าเพื่อนๆงามสะอ่อนคือเก่าทุกคน นี่เพื่อนๆถึงไหนวะ เพื่อนๆนี่ กำลังบานเลย สวยงามมากทุกคนดอกนี้ ธรรมชาติรังสรรค์ทุกคน นี่ผมเองก็เดินไปเรื่อยๆเนาะ รู้สึกว่าเขาลูกที่ห้าแล้วนะครับ ก็ เหมือนเราจะสุดภูเขาเลยนะตอนนี้สุดภูเขาฝั่งฝั่งนี้ได้ยินเสียงน้ำตก ได้ยินเสียงน้ำไหลทุกคน แล้วเข้าป่าทุกคนอ้าวทุกคนเรื่อยๆเนาะ ว้าวทุกคนเจอ เจอเจอเห็ดแบบสีส้มๆขายาวๆอยากขายาวๆก็มาทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน สีมันจะขามันจะยาวมากทุกคน นะครับ มันออกที่เดิมตอนนี้มันผุทุกคนเนี่ยมันผุสปอร์มันผุอันนี้มันออกที่เดิมใกล้ๆกันนะครับ ขามันยาวอ่ะ เห็ดดอกสวยๆครับโอ้ยสีนวลตามากทุกคน นะครับสีดอกตัวนี้สวยมากครับ อันนี้ผมผมขออนุญาตเก็บนะครับขออนุญาตเก็บให้ดอนเออไม่เก็บดีกว่าทุกคนเปลี่ยนใจละเพราะมันสวยเกิน ไม่กล้าเก็บทุกคน ไว้ธรรมชาติไปทุกคน ตอนนี้ผมเองก็เดินมาไกลมากเลยรู้สึกว่าเหนื่อยล้าทุกคนเดินมาสองสามชั่วโมงแล้วนะไม่รู้ว่า อี พี นี้มันจะคุ้มไหมนะการที่เราทิ้งงานมาทำคลิป อี พี เนี้ย มาเข้าป่าดิบชื้นคนเดียวนะครับเข้าป่าดิบชื้นเนี่ย ป่าใหญ่นี่นะครับ แต่เราทิ้งงานมาทำคลิปให้เพื่อนดูเนาะวันนี้ก็ไกลเราก็จะกลับไปทุกคนเราเราจะกลับเลยนะเพราะเราเดินมาไกลมากจะเดินกลับอีกสองชั่วโมงเลยนะเพราะเราจะมันจะเหนื่อยมากล้ามาหมดเลยตอนนี้นะครับได้น้ำมาขวดเดียว มีดก็ไม่ได้เอามาอันตรายทุกคนมันกลัวฝนตกครึมเลยนะทุกคนไปเลยเนาะ เหนื่อยเหมือนกันทุกคนเหนื่อยล้าเหมือนจะคุ้มคลิปนี้ ใครชมถึงสามพันวิวสามพันวิวมั้ยเนาะ โอ้ทุกคนเห็นอะไรทุกคน โอ้ทุกคนเห็นอะไรเยอะมากเลยทุกคน คล้ายๆเห็ดปลวกนะทุกคน แต่มันออกเหลืองๆเหมือนเหมือนเหมือนที่เราดูที่ผ่านมานะโอ้เป็นฝูงทุกคนเยอะมากเลยเยอะเป็นกองกองตุกอันนี้จริงๆเรื่องจริงทุกคน แต่มันแก่แล้วป่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูกันทุกคนเพื่อไม่เสียเวลา โอ้ตื่นเต้นมากพอพอเห็ดปลวกเป็นฝูงใหญ่เลย มาเจอในป่าใหญ่ทุกคน ตื่นเต้นเช่นเคยนี่นะเพื่อนๆดูนะดูนะ ดูดูโอ้โหพี่ สุดๆเลยผมกินได้ป่ะไม่รู้ทุกคนมันกินได้ไหมนี่ถ้ากินได้ก็โอ้หม้อใหญ่เริ่มเลยเนี่ยถ้าไม่ใช่จะหม้อใหญ่แล้วกินไม่กินสอง โอ้ทุกคนขึ้นเป็นฝูงมันเห็ดปลวกทุกคน มันคือเห็นอะไรทุกคนดูดิดูดิดูว้าวอลังการงานสร้างเลยทุกคน สวยมากทุกคน ขอพูดน้อยหน่อยนะทุกคนยังไงก็ขอโทษขออภัยเนาะ แต่สวยงามทุกคน ว้าวทุกคนดูสวยงาม เนาะ ป้าเป็นเพื่อนดูเนี่ยถ้าข้างบนเป็นเพื่อนดูนะข้างบนฝั่งโน้นดู นี่ให้ดูฝั่งนี้ทุกคนเรียกให้ดูฝั่งนี้นะให้ชมฝั่งนี้ทุกคน ให้ชมก่อนทุกคนให้ชมก่อนผมไม่เก็บหรอกนะแค่ให้ชมเฉยๆ ถ้ากินได้เนี่ยผมจะกลับมาเอาเพราะผมจะกลับบ้านนะครับสุดท้ายแล้วตัวนี้ผมจะกลับแล้วนะครับเพื่อนๆดูนะครับเป็นสายเลยครับเป็นสายแล้วครับดูนะ เพื่อนๆนี่นี่นี่ นู่นครับเป็นสายไปเลยทุกคนนู่นนะครับนู่นครับฝูงใหญ่เลยนะครับ ที่นี่ขึ้นขึ้นเป็นวงกลมเพื่อนๆ ป้าทุกคนดูดิ มันขึ้นเป็นวงกลมเนาะ เพื่อนๆ ฝูงใหญ่ทุกคนดูดิ ต้นไม้อยู่ตรงกลางทุกคนดูดิ เพียบเลยว่าทุกคนดูดิ คลิปนี้คลิปสุดท้ายนะ เพื่อนๆผมต้อง จบคลิปคลิปที่อันนี้ผมจะกลับไม่ทำคลิปต่อทุกคนเพราะเหนื่อยมากตอนนี้ผมจะเดินเดินทางกลับอีกเช่นเคยอย่างที่กล่าวนะทุกคน ผมไม่จะกลับแล้วทุกคนพอแล้วเอาแค่นี้ก็พอเนาะวันนี้ได้เจอ จะเจอเห็ดฝูงใหญ่เช่นเคยทุกคนแต่ไม่ใช่เห็ดปลวกหรือเปล่านี่เนาะเรา โอ้ทุกคนดูดิโอ้สวยทุกคน สวยงามมาก โอเคนะเพื่อนๆมาขอถ่ายวิดีโอเหยียบ สักระยะหนึ่งเนาะเราเราไม่ได้เก็บนะครับเราแค่จะทำคลิปเนาะ ผมไม่ทราบว่าเห็ดชนิดนี้กินได้หรือเปล่าผมไม่รู้นะครับผมผมก็ต้องมาทำคลิปไว้ ฉะนั้นผมก็เลยต้องเอาเอารูปนี้กลับบ้านนะครับไปถามว่ากินได้ไหม ถ้ากินได้ก็จะหนูจะกลับมาเก็บหรือเปล่าเพราะมันไกลมันเหนื่อยมากทุกคน ครับดูครับขึ้นไปวงกลมเพื่อนๆขึ้นไปวงกลมเลยครับดูนะครับออกไปนู่นเลยครับนู่นครับเยอะมากครับทุกคน มีแต่ดอกใหญ่ๆเพื่อนๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลยโอ้เก็บเยอะเนี่ย ขออนุญาตทุกคนนี่ก็ ขออนุญาตกินน้ำดีนะครับที่มีน้ำติดมาขวดหนึ่ง อี พี นี้เราก็จะจบแค่นี้ทุกคนเพราะว่าเราคงกลับแล้วคือไม่ไหวแล้วทุกคนวันนี้ก็พาก็ดีใจนะส่วนหนึ่งที่ที่ได้มาเจอเจอเห็ดฝูงนี้ฝูงใหญ่ทุกคนฝูงหนึ่งเนาะ อันนี้อย่างที่ทุกคนทราบคอมเมนต์มาด้วยนะครับเห็ดนี้กินได้ไหมอันนี้ผมไม่รู้จริงคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับ ว่าเห็ดชิ้นนี้กินได้ไหมแต่มันมันขึ้นเป็นฝูงใหญ่มันเห็ดเห็ดปวกเลย แต่มันไม่ใช่เห็ดปลวกทุกคนดูแล้วไม่ใช่ เห็ดละโงกโอ้ไม่ใช่เห็ดเห็ดเห็ดโคนเห็ดโคนหรือ ไม่แน่ใจทุกคนแต่ไม่กลิ่นหอมเห็ดนะ กินน้ำก็อยากกินน้ำเพื่อน หิวมากทุกคน แบบตาลายแบบหิวจนสั่นเลย โอเคทุกคน เดี๋ยวเราก็ ยังไงก็ถ้าทุกคนดูคลิปผมนะถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยครับช่องอันเล็กๆของผมนะครับที่ทำคลิปขึ้นมาเนาะ ช่องนี้นะครับที่พาเข้าป่าดิบชื้น ฟัง ดูเห็ดนะครับส่วนป่าดิบชื้นลักษณะนี้ ผมไม่แนะนำนะครับผมเนี่ยนี่แค่ความรู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆเข้าป่าดิบชื้นที่มีทากเราต้องหาข้อมูลจากพื้นที่นั้นนะครับ กระเป๋านี่ห้ามวางนะครับห้ามวางทากมันจะขึ้นนะครับแล้วคุณห้ามนั่งนะครับห้ามนั่งแบบผมนะครับวันนี้แดดออกวันนี้แดดออกพอได้นะครับถ้าแดดไม่ออกแล้วโดนนะครับโดนขึ้นการแต่งตัวต้องมีชิด ถ้าไม่ชิดไม่ได้บอกว่ามันไม่กัดท่านะครับ มันจะขึ้นประกัดคอกัดหลังหูตากัดตามขอบเนี่ยขอบขอบหมวกอย่างนี้นะผมโดนประจำนะครับ เพียงแต่ผมไม่ไม่ไม่เอามาให้ดู ผมทำมาดูทุกคลิปนะฮะโดน โดนกัดทุกคลิปเลย แต่คลิปนี้ผมยังไม่ดูเพราะวันนี้แดดออก แดดออกวันแรกในในรอบในรอบในรอบหนึ่งเดือนหรือสองเดือนนั่นแหละที่มันแดดออกตั้งแต่เช้าทุกคน ตั้งแต่เช้าตอนนี้แดดออกนะวันนี้โชคดีมากที่ผมได้มาทำคลิป อี พี นี้มันจะมีคนติดในคนดูหรือเปล่าถึง สี่พัน วิวไหมถ้าได้ สี่พัน วิวผมก็จะดีใจมากนะครับคลิป อี พี นี้นะครับ โอเคทุกคนสวยงามนะวันนี้ขอถ่ายขอนั่งข้างๆเห็ดที่เรามาเจอเนาะฝูงสุดท้ายนะครับ ฝูงสุดท้ายเราเราก็จะปิดคลิปแล้วนะครับโอเคยังไงเพื่อนๆยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม อี พี ต่อไปครับก็ ขับป่าดิบเช่นเช่นเคยโอเคเนาะยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไปด้วยครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับฝากกดติดตามด้วยครับ โอเคทุกคน เราก็จะทิ้งเห็ดนี้ไว้ที่นี่ในป่านี้นะครับ เราก็จะเก็บแต่ภาพสวยงามออกไปเท่านั้นนะครับเห็ดนี้เราไปทิ้งไว้ในป่าเนาะ วงกลมสวยงามยังจัดสรรไว้ให้ผมถ่ายรูปเลยทุกคน เนาะเป็นอะไรที่อัศจรรย์ยิ่งนักวันนี้มาถ่ายรูปก็ เป็นเป็นเจอฝูงสุดท้ายแล้วก็จะกลับ ทำคลิปเลยนะทุกคนยังไงก็ฝากกดอย่าลืมฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับวิถีชาวดอยเนาะให้กำลังใจผมด้วยนะครับนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องครับ อี พี นี้โอ้ยเนาะ ธรรมชาติรังสรรค์ทุกคน ถ้ากินได้โอ้ถ้ามาเจออย่างนี้ก็ตกใจตื่นเหมือนเราเจอเห็ด เห็ดอันนั้นนะทุกคนเห็ดเห็ดปลวกเห็ดโคนผมไปเจออันนั้น นั้น ยังไงล่ะเพื่อนๆแบบว่าเราเราตื่นเต้นเนาะ จริงๆเราตื่นเต้นมากทุกคนนี่ดูครับสวยงามนะครับนี่ไม่ตื่นเต้นนะทุกคนโอ้ ขอโทษขออนุญาตทุกคนชนกล้องชนกล้อง ให้ชอบ สิ่งที่ผมได้แค่อยากได้ภาพผมไม่อยากได้เห็ดครับทุกคน ทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับนะครับ คอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผม